สวัสดีค่ะ วันนี้กินทอดปลากัน เป็นปลาเนื้ออ่อน ที่จริงนะเขาต้องมีเวนนะ อันเก่ามันมีเวนเห็นแล้วรูระบายอากาศ ยังไม่แฟนเขารื้อครัวแล้วก็ไม่มีโอกาสได้ทำนะ เพราะต้องเอาเงินไปใช้ทางอื่น หลายปีแล้ว ก็อยู่ง่ายๆ กินง่ายๆ ก็มีเตาอบ เตาอบมันนี่เตาอบ เตาอบ เตาอบ เวลาอบ อบพิซซ่า อบเทอร์กี้อะไรแบบ มันก็จะมีไฟเห็นไหมปลั๊กไฟอยู่ตรงนั้น เปิดไฟก็จะเห็น เห็นเตาอบว่าเออที่คุกอยู่ ปิดนี่ก็เวลา นี่จับเวลา อันนี้ อันนี้ว่าเออความร้อนเท่าไหร่ เวลาอบพิซซ่าหรืออบเทอร์กี้เนี่ย มันก็จะปรับเนี้ยปรับไป แล้วก็เปิดอันนี้ bake เปิด bake หรือว่าเปิดอันนี้สำหรับ boil อันนี้ก็เตา มันจะบอกว่าเตาไหนเตาไหน ก็ง่ายดี อยากกินกรอบๆก็ทอดกรอบๆแหม่มนะก็ทำเองนะคะ เอามาให้ยาย ย่าของหลาน ทำมาให้ ก็ดีนะแบบได้ใช้นะ ทำมาให้เราก็ได้ใช้ น่ากินเนาะ เดี๋ยวรอให้เย็นแล้วจะชิมให้ดู น่ากิน อืมอร่อย หมักเกลือหน่อย ใส่กระเทียมนิดนึงหอม น่ากินนะ คล้ายๆกับปลาหลดนะแต่ไม่ใช่ ปลาเนื้ออ่อน กินเปล่าๆก็กินข้าวไปเยอะ น่ากินนะ กินกับข้าว ข้าวเหนียวก็มี ข้าวเหนียว เหนียว อันนี้ข้าวสวย <laughs> แฟนซื้อฟักทองมาให้ กินเป็นตอนเช้านะคะตอนเช้า แต่เขาก็ต้ม ต้มแตงกวากับไข่ ไข่ แกงจืดไข่ใส่แตงกวา ลดเบาหวานนะ ลดน้ำตาลไม่กินข้าว แต่เราอยากกินปลา ไปทอดปลากิน กินกับกาแฟ สวย เมื่อวานแฟนทำแกง แกงจืดไข่ ใส่เห็ด ใส่แครอทต้นหอมผักชี อืม อร่อย มีน้ำ มีโจ๊ก มีต้มยำกุ้ง อันนี้ตะไคร้ตากแห้ง อันนี้ อันนี้อร่อยนะแบบ กินดิบๆนะ อร่อยแบบไม่ต้มนะมันก็กรอบมากเลย เพราะมันใหม่ อันนี้เส้นเล็ก เส้นเล็ก อันนี้โจ๊ก อันนี้นูเดิลคัพ อันนี้ เป็นของฝรั่งที่นี่นะ เขามีรสกุ้ง แล้วก็รสพริก แล้วก็รสมะนาวกุ้ง แล้วก็มีรสไก่ รสหมูอะไรพวกนี้ แต่นี่เราไม่กินเนื้อ มันมีแต่รสกุ้ง มันไม่ ไม่มีรสผักนะ ก็เลยเออเอากุ้งมา อันนี้ก็ชอบ ชอบอันนี้เวลาแบบ เราอดข้าวไงท้องเราเราว่างมากเลย แล้วก็อันเนี้ยใส่ใส่น้ำร้อนให้ท่วมเลยนะ แล้วก็ไมโครเวฟให้มันนิ่มเลย พอเติมน้ำเข้าไปมันก็เหมือนกับข้าวต้มนะ ใส่เกลือหน่อยกินแก้ปวดท้อง เวลาเราแบบไม่ได้กินข้าวหลายๆวันนะ เพราะเราต้องกินยาอะไรด้วยมันเลยแสบท้อง อันนี้ก็น้ำตาล มันทำจากผักหวานนะ สตีเวียผักหวาน แล้วดูนะกระรอก กระรอกมันกัดลงมาเนี่ยมันยังอ่อนๆอยู่เลย มันไม่สุกแล้วมันจะเน่าแล้วต้องเอาทิ้ง ตอนแรกว่าจะทำหมกนะ เพราะเพราะเนื้ออ่อนมาก ต้องทำหมก สมัยมาใหม่ๆนะ ทำหมก หมกหน่อไม้นะ เอาหน่อไม้ เอาหน่อไม้สดน่ะ มาสับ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 แล้วก็ต้มน้ำทิ้งหนหนึ่ง ถ้าเป็นหน่อไม้ที่ว่ามันยังมีรสขมหน่อยนะ แล้วก็ตำ ตำพริก พริกแกงแดงนะ พริกกระเทียม ตะไคร้ ใบมะกรูด แล้วก็ใบแมงลัก แล้วก็ หั่นไก่ชิ้นเล็กๆลงมา ขยำขยำกับหน่อไม้นะ แล้วก็เอาหน่อไม้มาห่อ แล้วก็นึ่ง อืมหอม หมกหน่อไม้นะ หมกหน่อไม้ใส่ไก่สมัยก่อนนะ หอมอร่อย หน่อไม้กับใบมะกรูด แล้วก็ไก่นะมันเข้ากันนะ เจอพริกเจอกระเทียม เจอตะไคร้ โอ้ยอดเยี่ยม ใส่เกลือ ใส่ผงนัว นึ่งให้ไก่สุกนะ อื้อหืออร่อยกินกับข้าว กินเข้ากันนะไก่กับหมก หมกหน่อไม้ตำเครื่องพริก ยิ่งถ้าเป็นแบบพริกพริกเขียวอะหอมมาก พริกขี้หนูเขียวแล้วตำ ตำใส่เกลือใส่กระเทียมนะ คลุกกับหน่อไม้ต้มสับ หน่อไม้สับก็ต้มน้ำทิ้ง หมักกับไก่กับ ใบแมงลักแล้วก็ ใบมะกรูดนะ ปรุงรสนิดหน่อย แล้วก็ห่อใบตองแล้วก็นึ่ง กินกับข้าวอร่อยมาก หมักเอาไว้หลายวันแล้ว หมักจนลืมเลยป๊า นี่ดูตู้เย็น เอ๊ะ ถุงอะไร จำไม่ได้แล้ว โอ๊ยป๊า วันก่อนนะทอดปลาดาบนะ แล้วเจอแบบถุงลมนะ อร่อยมาก ถุงลมปลาดาบ <laughs> ดึงถุงลมทิ้งอะเสียดาย ติด ติดถุงลมมาครึ่ง เขาเรียกปลาอะไรนะ วันนั้นแกะ ก็ลืมนะ ที่ลืม ลืม ลืมง่ายดาย อันนี้คงกรอบมาก เป็นโรคไขข้ออักเสบหรือรูมาตอย <coughs> รูมาตอยนะ เวลากินอะไรก็ต้องระวัง แต่ก่อนไม่รู้นะกินชา ว่าชาก็เป็นยอดไม้อ่อนๆนะ มันมีสารยูริก เยอะมาก ยอดกระถิน ยอดชะอม ยอดผักบุ้ง อะไรที่ทอดยอดเนี่ยกินไม่ได้เลย มันมาเกาะ กินเข้าไปแล้วสารยูริกมันไปเกาะตามข้อ โอ้ปวด ปวดทรมาน แล้วเอ๊ะทำไมปวดนะ เราไม่ได้กินผักทอดยอดเลย มาดู โอ้ กินน้ำชา น้ำชาก็เป็นยอด ยอดอ่อนๆที่เขาเอามานั่นนะ ก็เลยเออเปลี่ยนมากินกาแฟ แต่ว่า กินอ่อนๆผสมน้ำร้อนเนาะ มันไม่กินกาแฟแก่ หรือไม่ก็กินน้ำเปล่า อย่างมะนาวนะ บางทีเราอยากกินมะนาว กินแบบว่าสับปะรดหรือ มะม่วงอ่อนๆเนี่ย ก็เป็นนะ เพราะว่ามันมีสารเปรี้ยวยูริกอยู่ ถ้ากินมะม่วงสุกน้ำตาลก็เยอะอีก มะขามด้วย มะขามอ่อนก็กินไม่ได้ เป็นคนที่ชอบน้ำพริกมะขามมาก น้ำพริกมะขามอ่อนนะ ตำโขกคั่วใส่หมูสับนะ โอ้แข็ง อืม เจอกันคลิปหน้านะ ขอบคุณมากค่ะ